โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ใน map Hide and Seek นะครับผมวันนี้ผมมากับใครครับ
นากิคนเดิมครับเพิ่มเติมตัวเหลี่ยมขึ้น
ตัวเหลี่ยมเหลี่ยมเตอะเลยอ่ะ
เหลี่ยม เหลี่ยมเตอะ
วันนี้ก็จะเป็นเล่นเป็น Hide and Seek ก็คือเล่นเป็นแนวซ่อนแอบนะครับเข้าสู่โหมด PropHunt กันดีกว่าโอเคเรามาสู่หน้าล็อบบี้แล้วโอ้โหเมืองอย่างใหญ่ถามจริงแล้วคนคนหาจะไม่เหนื่อยเหรอใหญ่ขนาดนี้
นิวทรัล เอาวะเอาวะตึงอยู่วะตึงอยู่วะ
มาแล้วจังหวะนี้เราเป็นคน
เออ
hider เราเป็นคนหาเอ้ยเป็นคนซ่อนดิเออ
คนซ่อน
hider เป็นคนซ่อนนะครับมีเสียงปืนด้วยเราจะเป็นอะไรดีเราเป็นถังขยะไหมเราต้องเนียนกับที่ที่มันสิ่งที่มันสกปรกได้อยู่นะดูก่อนดูก่อนคนหามาแล้ว
อะชิบหายอยู่ใกล้คนหาเลย
ขึ้นได้ปะขึ้นได้โอ้
อุ้ยมีคนโดนฟาดแล้วโคตรไวอ่ะ
โอ้ยใช่เหรอ
ไม่มีเหรียญด้วยอ่ะมีเหรียญด้วยคืออะไรอ่ะ
เหลี่ยมมันจะเป็นแต้มนะ
และไอ้ skill หนึ่งคืออะไรอ่ะที่มันเป็นขวดขาวๆคืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจไม่เคยใช้อ่ะ
อยู่ใกล้กับจุดเกิดศัตรูเนี่ยแหละปลอดภัยที่สุด
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเหรอ
<laughs> เออ
ไอ้ไอ้กล่องนี้มันถือดาบมันไปเอาดาบมาจากไหนอ่ะ
เก็บเหรียญแล้วมั้ง
เก็บเหรียญซื้อดาบเหรอ เฮ้ยเอาว่ะไอ้มันเอามีดไปสู้กับคนคนหาวะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ตรงนั้นสิเอ้ยมีคนหาเราแถวๆนี้สองคนก็หาเราไม่เจอหรอกนะเพราะเรามันเนียนมาก
อย่าแล้วไงมันวนมาทางเรา ไม่นะอย่าสงสัย <laughs> ตกไปตายเฉยเลย
เฮ้ย
เอาโดนเหรอ
มันหาเจอได้ยังไง มันได้ยินเสียงแน่เลยเรียบร้อยโดนกระทืบ
โอ้ยเหลือหนึ่งนาทีสองนาที
มีเสียงเรียกร้องจากแถวๆนี้เหรอบนต้นไม้เหรอ มีสิ่งอยู่แถวนี้อ่ะแต่มันชี้ไปด้านบนอ่ะ บริเวณนี้มี คนอยู่ เอ้ยเจอแล้วเจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่ง ไม่โดน เราไปดักแป๊บ surprise motherfucker
เร็วเลยเหลือหนึ่งนาทีแล้วใช่ไหม
ใช่แถวเราหรือเปล่าอ่ะไม่น่าใช่นะแน่เลยเฮ้ยเจอแล้ว
ด้วยคุณโดนฟาดเรียบร้อยตายไปหนึ่ง เอาไม่ใช่ด้วยโดน
เจอแล้วเจอแล้ว อือ
อ๋อ ฮันสามารถฆ่าได้ด้วยเนี่ย
ใช่ใช่พร้อมสามารถไล่ฆ่าได้ ได้ยินเสียง
ชนะวะไม่มีใครเดินไปตรงนี้แม้แต่คนเดียววะ
มันมีชี้อยู่แถวนี้แต่ตัวมันไปไหนวะเฮ้ยอย่าบอกว่านากิเนียนเกินเนียนไปหรือเปล่าเนียนไปหรือเปล่า
เอาไม่ท้าย
<laughs> อะไรอ่ะโหใส่แอบมาเสียตั้งนานตกเหี่ยวตาย
คือถ้ามาฟันแบบปุ๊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 บอย่างนี้ใครจะไปรอดวะ
ไปเข้าสู่เกมที่สองเราเป็น hider อีกแล้วเราเป็นคนแอบรอบนี้เราจะแอบเป็นอะไรดีนะ
อาจจะไม่ทันแล้วเอาอะไรไปดีแล้วเอาไม่ทัน
<laughs> แต่มันก็เนียนอยู่
โอ้โหไม่ทันนะมันซ่อนไม่ทัน
เรียบร้อยไอ้นั่นเนียนวะน่ะเราเช็คบริเวณเราหน่อยสิอ้าว <laughs> ตกเกิดแล้วเออเฮ้ยคนหาเราเป็นคนตกแล้วเรียบร้อย
ดื้อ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 
ดื้อดื้อดื้อ
อะไรอะไรอะไร
ดื้อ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 
อะไร อะไรอะไรลำดาบอยู่
เออ ดูดิอย่าโกงอ่ะโอ้ไล่ไถเลยเหรอ
เออ
เจอหรือเปล่านะเขาจะเจอหรือเปล่า
อ่า
เออ
ไอ้อะ
เฮ้ยเอามันมีอะไรอ่ะร่มบิน บินได้ด้วยเหรอ
ตกบ้าจริง เจอกูรับดาบให้ <laughs> เหรียญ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 
อุ้ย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  อุ้ยแล้วผมเนียนแล้วผมเนียนจัด <laughs> แล้วผมเนียนจัดเอ้ยรอบนี้คนหาคนอ่ะห้าแต่คนซ่อนก็เยอะเหมือนกันครับ
ไหนเป็นรถทำไมเป็นรถเหรอเป็นรถแล้วเปรี้ยวเหรอเป็นรถแล้วเปรี้ยวเหรอเป็นรถแล้วเปรี้ยวเหรอ เอ้ย
เฮ้ย
เป็นรถแล้วเปรี้ยวเหรอเป็นรถแล้วเปรี้ยวเหรอ
ดูถ่ายดิโคตรโกงอ่ะ ถ่ายแล้วเลื่อนไม่ลดด้วยโคตรโกงเลย
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
ต้นมะพร้าวมันเป็นได้หรือเปล่า
เป็นได้เป็นได้แต่ว่า
เฮ้ย
มีคนบวกกันอยู่ตรงนั้นมีคนสู้อยู่ตรงนั้น
เออ แล้วเจออึ๊บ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 เรียบร้อยได้หนึ่งคิว
ร้อย ยังไงมันลงคนมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ไหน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  เอารถอะโหรถยางใหญ่ไปอยู่ข้างบน what the fuck มานี่ดิเอ้ยมันเป็นกล่องแล้วมันเป็นกล่องแล้ว เอ้ยดิจุกเหรอจุกเก่งเหรอจุกเก่งเหรอเหลืออยู่สองตัวเราต้องหาให้เจออีกหนึ่งนาทีอะผมว่ามันต้องอยู่ข้างบนไว้พวกเนี้ยปีนเสาได้ปะ
เอออะไรอะไร ไปอ่ะ ไม่
เฮ้ยได้
ไปไป
ปีนเสาได้มันอยู่ฝั่งนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวเช็คก่อนดิ
อยู่บ้านฟ้า
เจอแล้ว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 ของขยับอยู่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอาจจะลงไปแล้วก็เป็นได้แล้วเนี่ย เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ
มีคนตายไปหนึ่งเรื่องตัว
เรียบร้อย เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหนนะ
เอากูบินได้
เอ้า
เอากูเจอเฉยเลย
ตรงไหนอ่ะ
เอ้ามันบอกว่าบนทีเหรอไม่กูวาร์ปมาตีเราคนไทยกูรู้เมื่อกี้บัก
มันเป็นตัวอะไรอ่ะ
ต้นไม้เหรอ
เข้าสู่เกมที่สามไปดูซิรอบนี้เราจะเป็นคนหาหรือเปล่าไม่รู้ไอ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 ้นี่ขาวๆมันใช้ยังไงอ่ะ
ไม่เป็นแต่ว่ากล่องมันให้คนหาเป็นคนซื้อเพราะเห็นมันมันเอาเหรียญไปซื้อได้
อ๋อเราสามารถเอาเหรียญไปเปิดได้ไปเปิดกล่อง
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเราต้องเอาเหรียญไปเปิดกล่องได้เหมือนกันอันนี้ผมสามารถซื้ออาวุธได้แล้วเนี่ยแต่ว่าเราเก็บไว้ก่อนดีกว่าถ้าเราแอบแล้วเราก็แอบให้เนียนที่สุดเขาบอกไว้ว่าที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ตรงนี้ยังไงล่ะ
Run.
อย่าไปโล เอ้ยขึ้นไม่ได้ไปเออ
อย่าคิดจะซ่อนฉันไม่ได้เหมือนกันเหรอ
เอ้ยตอนตอน
ที่ที่มันสงบที่สุด
ไม่ไม่คือตอนแรกอะเนียนแล้วเว้ยที่ที่มึงตีผ้าไปสักพักแม่งร้องอ๊อกลงมาหลังมาคือจังหวะร้องแบบโอ้โหตอนแรกคิดว่ารอดแล้วแต่พักมาร้องอ๊อกเราไม่เนียนหรือนี่ไอเราว่าเราเนียนแล้วนะถามจริงตอนนั้นคือเอะใจว่าตอนนั้นอะเมื่อกี้
เอกใจดีเสียรับมาเสียรับมาแจ้งเตือนพอดีแล้วเรียบร้อย
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ part นี้ก็ถ้าหากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมก็หากใครจะเล่น map Hide and Seek นี้เดี๋ยวผมทิ้ง map ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับก็
ฝากช่อง TikTok นะครับ
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ให้แล้วกันครับของคนนากิก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับก็ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับบ๊ายบาย